สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็พอดีจริงๆก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมได้ลองอัปเดตตัวโปเกมอนนะฮะเกมโปเกมอนใหม่นะฮะเนี่ยฮะเป็นเวอร์ชัน245 นะครับ 0.245.0 นะครับมีอะไรมาเพิ่มนะครับที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็มันเป็น ฟีเจอร์ที่ผมอยากได้นะครับมันเคยมีมาทีนึงนะฮะ ผมชอบมากนะครับก็คือฟีเจอร์นี้ครับนี่ นะฮะ Remember last use Pokeball นะฮะหรือว่าจดจำการใช้ โปเกบอลครั้งล่าสุดไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะฮะคือปกติเนี่ยเวลาเราจับโปเกมอนใช่ไหมครับ เนี่ยฮะ เราก็จะเป็นแบบนี้สมมติว่าตัวนี้นะครับ ผมใช้บอลน้ำเงินนี่บอลน้ำเงินปั๊บนะครับ นะฮะก็ต้องรอนะรอ บับ นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ นี่กดจับแล้วนะฮะอันนี้คือปกตินะฮะก็คือกดอีกตัวหนึ่ง นะครับ มันก็ต้องมาเลือกอีกบอลน้ำเงินอีกนะครับเพราะบอลแดงผมเหลือน้อยแล้วนะครับหรือในกรณีที่ผม อ่ะเป็นคนชอบใช้โปเกบอลใช่ไหมครับปั่นจักรยานนะฮะโปเกบอลก็ทำงานไปคือโปเกบอลเนี่ยมันจะใช้แค่ โปเกบอลนะครับเวลาจะจับมันจะใช้ได้แค่บอลแดงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมปั่นจักรยานจับโปเกมอนเนี่ยนะครับ เวลาผมกดจับเนี่ยอย่างสมมติโปเกบอลจับอีกตัวหนึ่งผมจับอีกตัวหนึ่งเงี้ยนะครับ ผมจะเลือกที่จะไม่ใช้บอลแดงมาใช้บอลน้ำเงินแทนนะครับบอลน้ำเงินแทนแบบนี้ นะครับ เพื่อใช้ในการจับเพื่อจะได้ไม่รบกวนบอลแดงที่โปเกบอลมันจับอยู่จะได้ไม่เปลืองนะครับจะได้ไม่ เรียกว่าโปเกบอลก็ใช้บอลแดงไปผมใช้บอลน้ำเงินไปอะไรเงี้ยมันแต่เนี่ยครับมันต้องมาเลือกทุกครั้งที่จับโปเกมอนนะครับมันต้องมาเลือกทุกครั้งเลย นี่แบบนี้ นะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นบอลแดงใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ต้องมาเลือกหรือที่ผมเคยสอนให้จับอย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยฮะคลิก ค้างอะไรไว้สักอย่างเนี่ยนะฮะ เนี่ยค้างแล้วก็โยนจับเดี๋ยวนะ โยนแบบเร็วแบบนี้นะฮะปุ๊บ ใช่ไหมครับแล้วก็มาจับอีกตัวหนึ่งได้เลยอะไรแบบนี้ที่ผมเคยสอนคลิปก่อนนะ ไปไล่ดูเอาแล้วกันเนี่ยมันก็จะใช้บอลแดงอีกนะฮะทั้งที่บางทีผมอยากจะใช้บอลน้ำเงินต่อเนื่องเลยเพราะมันจะได้เร็วนะครับ ฟีเจอร์นี้มีมาแล้วครับนี่ remember นะฮะ นี่ remember เนี่ยนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวทุกคนก็จะได้อัปเดตนะครับรอการอัปเดตนะครับ245นะฮะพออัปเดตปุ๊บก็จะมีไอเนี้ยมาให้เลยอันนี้ผมกดแล้วนะ เนี่ยผมกดแล้ว นี่ทีนี้ผมจับโปเกมอนตัวนี้ นะฮะ แล้วผมใช้บอลน้ำเงิน นะฮะโยนไป นี่ นะฮะ บอลน้ำเงินโยนไปแล้ว รอ นี่นะฮะ ปั๊บมัดคลิป นะฮะเสร็จแล้วจับตัวนี้นิโด นะฮะนิโด นะฮะเห็นไหมมันเป็นบอลน้ำเงินแต่ถ้าสมมติผมเลือกไว้เป็นบอลดำออกไปก่อน เข้ามาใหม่ นะมันก็จะเป็นบอลดำนะครับมันก็จะเป็นบอลดำแบบนี้ นี่ฮะ ย้อนกลับไปใช้บอลน้ำเงินออกไป แล้วก็ไปจับอีกตัวหนึ่ง มันก็จะเป็นบอลน้ำเงินแบบนี้นะฮะทีนี้ผมจะลองการจับแบบรวดเร็วนะปั๊บ ที่ผมเคยสอนไว้นะคลิปก่อนหน้าไปหาเอา อีตัวบิดมัน มันมักอย่างนี้แหละครับ กูจะจับมึงได้ไหมเนี่ยกดออกแล้วก็ไปนิโดรัน ตัวปู้นี่ฮะมันก็จะใช้บอลน้ำเงิน นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ นะฮะ นี่ฮะนะ นี่ปึ๊บ นะฮะจับไปแล้ว ทั้งหมดถูกจับแล้วนี่เห็นไหม สะดวกสบายครับเนี่ยผมทีนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวบอลแดงหมดแล้วนะครับทีนี้ผมก็ปั่นหมุนเสาหาบอลเลยเพราะบอลแดงจะใช้กับโปเกบอลนะฮะโปเกบอลใช้บอลแดงเท่านั้นไม่สามารถเลือกบอลได้เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยให้ผม ไม่ไปรบกวนบอลแดงด้วยนะฮะแล้วก็การจับเร็วแบบนี้นะฮะใช้บอลน้ำเงินจับเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นด้วยนะครับ ฟีเจอร์นี้น่าสนใจนะฮะ นะครับเอาไปใช้กันได้นะครับเดี๋ยวรออัปเดตก่อนนะครับตอนนี้ทุกท่านอาจจะยังไม่ได้รับนะฮะอีกก็อาจจะอีกสัก 2-3 วันนะอัปเดตเป็น 245 รวมถึงบน iOS ด้วยน่าจะมีเหมือนกันนะครับฟีเจอร์นี้ก็ลองหาดูนะครับ Remember นี่ Remember Last Use Pokeball นะฮะ จำการใช้งานบอลครั้งล่าสุดนี่นะฮะฝากไว้ครับสั้นๆแค่นี้สวัสดีครับ